Bonjour สวัสดีค่ะ วันนี้ ฉันอยากจะมาบอกถึงเรื่อง คุณครูในดวงใจของดิฉัน ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ทำงานค่ะ พักเบรก พักเบรกทานข้าว อยู่ที่วิลลาแซงโดมินิก วันนี้ก็อยากจะมาบอกถึงเรื่องคุณครูในดวงใจ มีอยู่สามคนค่ะ หนึ่ง คุณครูสุภการเบิกบานดี สอง คุณครูนงครานโคตรวงศ์ สาม คุณครูวิจักรโคตรวงศ์ สามคนนี้เป็นคุณครูในดวงใจของดิฉันมาตลอดตั้งแต่สมัยตอนเรียนอนุบาลเล็กๆ คุณครูสุภการเบิกบานดี แกสอนทั้งวิชาภาษาไทย และวิชาภาษาอังกฤษตื่นเช้ามาดิฉันไปโรงเรียน เคารพ เคารพหน้าเสาธง เสร็จ เข้าห้องเรียนตอนสมัยอนุบาลนะ คุณครูสุภการแกก็สอน ให้ท่องเลย หนึ่ง ที่หนึ่งเลยก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล่า คอขวดของเราคอควายเข้านา งองูไม่ต้องใจกล้าจาจานไม่ต้องใช้ดีชอชิงก็ไม่ต้องตีดังมันหนวกหู อันนี้ไม่มี คุณครูสุภการไม่ได้สอนแบบนี้ คุณครูสุภการแกสอนว่า ก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล่า คอขวดของเราคอควายเข้านาคอคนขึงขังคอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ชอชิงก็ต้องตีดังๆ คุณครูสุภการแกสอนแบบนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ถึงพัน ถึงหมื่น ถึงแสน ถึงล้าน ภาษาอังกฤษ นี่ฉันจะบอกว่า บราโว แกสอนได้เยี่ยมยอดมาก ฉันจำได้มาถึงทุกวันนี้ ฉันพูดภาษาอังกฤษได้ก็เพราะท่านนะ A airplane airplane B bird นก C cat แมว D dog สุนัข E egg ไข่ F fan พัด G giraffe giraffe H horse ม้า I ink น้ำหมึก ฉันจำได้มาถึงทุกวันนี้ แกจะอารมณ์ดีมาก คุณครูสุภการเนี่ย พอเสร็จแล้วก็อาละแกก็ได้ กำมือขึ้นละหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา นะ คุณครูสุภการ แกเป็นคุณครูในดวงใจของฉัน สุภการเบิกบานดี ส่วนคุณครูนงครานนี่แก อยู่ในดวงใจดวงจิตดวงใจของฉันเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหม แกใจดีมาก รู้จักการให้อภัย มีน้ำใจช่วยเหลือ กับ คุณครูวิจักรโคตรวงศ์เช่นกัน สอง สองคนเนี้ย จะเหมือนกัน นี่ คุณรู้ไหม สองคนเนี้ยเขาเรียกนักเรียนว่าอะไร ลูก แกเรียกนักเรียนทุกคนน่ะว่าลูก บางทีอยู่โรงเรียน แกก็เรียกลูก หญิงมานี่ดู เมื่อนั่นเมื่อนี่ บอกพ่อรัฐบอกแม่เจี๊ยบมาเอาอันนั้นอันนี้ไปกินนะเด้อ คุณครูนงครานกับ คุณครูวิจักรจะเป็นแบบนี้ เพราะบ้านแกปลูกผลไม้ไง เยอะ ทั้งมะม่วงอะไร บอกมี่ บอกมี่ เยอะ แกบอก ลูกหญิงเอ้ยมาบอกบอกพ่อรัฐแม่เจี๊ยบมาเอานั่นนี่ไปกินนะเด้อ บอกพ่อเรียบ เอ่อ บอกพ่อรัฐกับแม่เจี๊ยบมาหาแม่ครูนะเด้อ มาหาคุณครูนะเด้อ คุณครูนงคานกับคุณครูวิจักรจะเป็นแบบนี้ แกมีน้ำใจเวลาไปแข่งกีฬาที่ไหนหรือว่าทักษะอะไรนะ ขึ้นท้ายรถเลย และในแคปล้น ในแคปเต็มท้ายรถ ไปตีวอลเล่ นี่ฉันชอบเล่นวอลเลย์มาตั้งแต่เด็กเลย ครูวิจักรสอนฉัน กีฬา นะ สองคนนี้จะคล้ายๆกันการมีน้ำใจแกดีมาก เวลาฉันออกนอกลู่นอกทางนะคุณครูนงคานนะ หญิงเอ้ยหญิง หญิงเอ้ย เริ่มแล้วเด้อ เริ่มแล้วเด้อลูกยาเด้อลูก เพราะฉะนั้นแล้วฉันอยากจะมาบอกว่า ขอบคุณคุณครูทั้งสามคนนี้มากขอบคุณมากค่ะ ที่สอนให้ฉัน รู้จัก แต่ในสิ่งที่ดีๆ และทุกคนที่สามคนเนี้ย ที่ฉันพูดมาเนี่ย ก็คือคุณครูในดวงใจของ ฉัน ของดิฉัน นางสาวพิกากองแก้วยิ่งกา ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย Je t'aime tout le monde. Ah. <laughs>